ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เบียร์ ทู เจ บี อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวกันที่ตัว Figuarts Standard นะครับ ตัว DUKEMON เรียกว่าเป็นตัว Amplify ครับ แต่คราวนี้ตัวนี้มันจะพิเศษนิดนึงก็คือตัว DUKEMON ที่ออกมาครับใน line Figuarts Standard ครับ มันจะมีออกมาถ้าจะไม่ผิดจะมี สองเวอร์ชันก็คือจะเป็น DUKEMON ตัวธรรมดาที่เป็น normal ตามอนิเมะเลยที่เราเคยดูครับ แต่คราวนี้ตัว DUKEMON ตัวนี้มันเป็นตัว Amplify ก็คือ เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการ redesign ออกมาใหม่ ให้มันดูสวย อ่าสำหรับผมก็คือดูสวยยิ่งขึ้นแล้วกัน เพราะว่าสำหรับผมผมชอบดีไซน์อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างมากอยู่ ก็เลยซื้อเป็นตัวนี้มา แต่คราวนี้ตัวนี้มันจะพิเศษนิดนึงก็คือ ตัวนี้มันจะไม่ใช่สีธรรมดาครับ ตัวนี้มันเป็นตัว P Bandai อย่างที่เห็นนะครับ หน้ากล่องจะเขียนไว้แล้วว่า Special Coating ก็คือตัวสีธรรมดา มันจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดอะตัวสีธรรมดา มันจะเป็นสีครีมๆหน่อย แล้วก็ตัวสีทองอะมันจะเป็นสีสีแบบสีทองแบบของ Bandai อะที่มันเป็นเหลืองๆจีๆหน่อยแบบนั้นอะแต่ถ้าเป็น Special Coating อะมันก็จะทำสีออกมาให้อีกโทนนึง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอ่าคู่มือกับตัวแผงกันก่อนเลยนะครับ ตัวคู่มือนะครับก็จะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆคู่มือก็น่าจะเป็นเหมือนกับตัว DUKEMON ตัวปกอ่าตัว Amplify ตัวปกตินะครับ ก็คือตัว Special Coating อะมันแทบไม่ได้ต่าง แทบคือตัวดีไซน์มันไม่ได้ต่างกันมันต่างกันแค่สีจากตัวธรรมดาแหละ อันนี้ตัวแผงตัววิธีการต่อก็ตามสไตล์ครับ รูปแบบของ Bandai ก็จะบอกมาก่อนเลยว่ามีแผงอะไรทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมีประมาณสิบกว่าแผงก็คือสิบสามมั้งน่าจะสิบสาม สิบสี่แผงเนี่ยครับตามรูปนี้แหละ ตัวแผงมันจะแบ่งออกเป็นโทนสีอ่ะจะแยกออกเป็นประมาณสี่เฉดหลักๆนะครับ มันจะมีสีทองที่ใช้สำหรับเฟรมครอบครับที่มันเอาไว้ตัดกับตัวโทนสีที่เป็นสีเงินของตัวหุ่น ตัวสีเงินของตัวหุ่นตัวนี้ก็จะเป็นไม่ใช่แวววับเหมือนกับสีทองของตัวหุ่นตัวนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นออกเป็นสีเงินแบบด้านๆหน่อยครับ อ่า แล้วก็จะมีแผงใส แผงใสก็คือแผงที่เอาไว้ใช้กับตัวโล่อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ติดบางส่วนของหุ่น แล้วก็จะมีส่วนแพ็คแผงสีแดงบ้างแซมแซมอ่า ส่วนสีแดงอันนี้ก็จะทำเป็นสีแดง metallic มาเลยนะครับ อ่า หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ จะมีพลาสติกที่เอาไว้เป็นต่อเป็นผ้าคลุมข้างหลัง อ่า รายละเอียดทั้งหมดน่าจะมีประมาณนี้ครับ ตัว DUKEMON ต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดของตัวแผงที่ผมต่อมารู้สึกว่าจะใช้หมดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีส่วนที่ไม่ได้อยู่กับตัวหุ่นตอนนี้ก็จะมีตรงนี้ครับ มันจะเป็นข้อของตัวแขนนะครับ พอผมเอาตัวเป็นตัวเหมือนหอกกับตัวโล่ครับ มาใส่อะมันต้องถอดตัวข้ออันนี้ แล้วก็ตัวมือของตัว DUKEMON ออกมา ส่วนมือเขาก็ให้มาแบบเดียวเลยนะครับ เป็นมือแบบกำอ่ะแค่นี้ อีกอันนึงจะเป็น ตัวนี้ อ่าสำหรับตัวนี้คือเอาไว้ทำอะไรตัวนี้เอาไว้สำหรับค้ำตัวโล่อืม ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว DUKEMON น่ะ มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแกะโล่ออกมาก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโล่ก่อนนะครับ ตัวโล่ด้านหน้าก็จะเป็นสีทองเลยนะครับนี่เห็นไหม มันจะแวววับนิดนึง แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแผงใส แต่ว่าดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แหละเพราะว่าผมลืมติดไอ้นี่ไปข้างในจริงๆมันต้องติดไอ้ตัวแผงใสอันเนี้ยครับตัวสติ๊กเกอร์ใสอันเนี้ยไว้ข้างในด้วยแต่ว่า ก็ ปล่อยไปแล้วกันเพราะว่าผมลืมติดไปแล้ว อ่าคราวนี้มาดูกันที่ตัวโล่ต่อ ตัวโล่นะครับมันจะมีลูกเล่นอยู่วิธีการต่อ ก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งเหมือนกันสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามันจะต้องต่อให้มันลงล็อกพอดีต้องดูต้องดูล็อกอะครับข้างใน ครับ อ่ะแล้วก็จะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือตรงนี้ถ้าดันสลักเลื่อนออกมาปึ๊บ อ่ะเนี่ยมันจะมี เปิดไอ้พวกนี้ออกมาได้ ถามว่าในเรื่องมีไหมตอนที่ผมเคยเห็นนะไม่มีหรอกแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวดีดีไซน์มาอยู่แล้วมันก็เลยเสริมอะไรมา ซึ่งทำออกมาก็ได้ค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างสวยเลยตัวแผงใสไอตัวสีแดงครับที่เป็นแพ็คใสอันเนี้ยก็ทำออกมาได้สวยอยู่เหมือนกัน ผมชอบโทนสีอยู่เหมือนกัน อ่ะเวลาเก็บก็ดันกลับ นี่อ่ะเรียบร้อย สำหรับตัวโล่ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ตัวเฉดสีครับอย่างที่เห็นนะตัวสีทองมันจะออกเป็นสีทองให้เห็นเลยแต่ว่าตัวสีเงินนะอย่างที่ผมบอกไปมันจะไม่ใช่เหมือนเป็นเมทัลลิกเท่าไหร่มันจะเป็นสีเงินแบบ ด้านๆหน่อย แต่ว่าก็โอเคอยู่แล้วแต่มุมมองของคนแล้วแต่ความชอบครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวหอกนะครับ ตัวหอกมันก็มีลูกเล่นของมันอยู่นิดนึงเหมือนกันก็ อ่า น่าจะเปิดอันนี้ออกมาปึ๊บแล้วก็ ดึงไอ้ตัวนี้นะครับตัวเดือยอันนี้ แล้วก็ดึงกดลงมาข้างล่าง อืม มานี้ ก็คือดึงลงมานิดนึงเท่านี้แหละ ลูกเล่นของมัน ครับก็เวลาดึงกลับก็ดันกลับเลยก็ได้แต่ว่าเวลาดึงลงมันจะยากนิดนึงผมก็เลยต้องเปิดออกเพราะว่าผมไม่ได้ทาวัสลีนหรืออะไรไว้มันก็เลย ดึงเข้าดึงออกยากหน่อยครับตัวหอกก็ลูกเล่นประมาณนี้ สำหรับตัวผ้าคลุมนะครับ เขาก็ทำตัวผ้าคลุมเป็นพลาสติกเลยเป็นแบบพลาสติกมาเลย ส่วนตัวผ้าคลุมเนี่ยติดค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ สำหรับคนอื่นผมแนะนำว่าทากาวไปนิดนึงก็ได้เพราะว่าตัวล็อกมันล็อกไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าถ้าใช้เป็นรูปแบบวิธีของผมอ่ะผมไม่ได้ทากาวแต่ว่า ผมใช้รูปแบบว่าพับเอาเลยเนี่ยจะเห็นเป็นรอยพับใช่ไหมครับอย่างที่ผมพับเนี่ยเนี่ยผมพับผมพับแล้วกรีดมันเลยแล้วก็กดมันลงไปแล้วก็ค่อยๆแปะไอตัวอันเนี้ยครับ ครอบมันทีละอันทีละอันไป ก็ ค่อนข้างทุลักทุเลอยู่ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครแบบไม่อยากเสียเวลาผมแนะนำว่า ให้ทากาวไปเลยก็ได้ มันน่าจะไม่เสียหายอะไรเท่าไหร่ ก็น่าจะติดได้ง่ายขึ้น สำหรับตัวอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ คราวนี้มาดูที่ตัวหุ่น เดี๋ยวผมเอาผมมันออกก่อนแล้วกัน ว่า ยาวน่ารำคาญ ตัวหุ่นของตัว DUKEMON อันนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะมีชิ้นส่วนสติกเกอร์ ส่วนใหญ่มันจะติดอยู่ที่ตรงหน้าเนี่ยครับ ผมติดไม่ครบทั้งตัวเหมือนกัน เพราะว่า มันจะมีบางส่วนที่มันต้องติดเพิ่มอยู่แหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องติดก็ได้ อ่ะสำหรับตัวเบสนะครับ ตัวสีอย่างที่ผมบอกไปมันจะมีสีสามเฉด หลักๆก็คือเป็นสีทอง สีเงิน อ่ะสีทองที่เป็นตรงไหล่ตรงนี้ครับ สีเงินที่เป็นตัวหุ่น แล้วก็สีแดงที่เป็น อ่า เป็นแดงออกเมทัลลิกนิดนึง แล้วก็ มันจะเป็นแดงเขาเรียกว่าแดงใสๆครับ แผงแผงใสครับของมันที่เอามาปิดบางส่วน สำหรับตัวหุ่นก็จะเป็นสีประมาณนี้ จริงๆก็เห็นจากโล่เห็นจากหอกกันไปแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับ จุดขยับ เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันบ้าง ตรงหัวนะครับ หมุน ขยับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ อ่ะจริงๆมันหมุนได้รอบแหละครับ เท่าที่ต่อเพราะมันเป็นเดือยที่หมุนได้รอบ แต่ว่าถ้าจะหมุน รอบจริงๆอ่ะมันจะไปติดตัวข้างหลังตรงนี้ เนี่ย มันเลยจะหมุนไม่ได้ ก็ฟรีมันก็ฟรีระดับหนึ่งก็คือหมุนซ้ายหมุนขวาได้เต็มที่สำหรับใครที่แบบเออต่อมาแล้วลองมาจะมาลองขยับเล่นดูนะครับ ส่วนตัวแขน ตัวแขนเขาจะทำเดือยมาเป็นจอยเป็นจอยคู่ก็คือ ตรงนี้ ตรงตรงไหล่ครับ มันจะเป็นแยกเป็นจอยเป็นสองแบบ อ่า มันจะมีจอยตรงไหล่ที่มันเสียบเข้าไปตรงนี้อันหนึ่งกับ จอยของตัวตรงโคนไหล่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อันหนึ่ง ก็ตรงนี้มันจะขยับเขยื้อนได้นิดนึง ส่วนตัวแขนน่ะหมุนหมุนได้เลยเพราะว่า อ่ามันเป็น มันเป็นเป็นเดือยกลมอ่ะ อ่ะก็จะหมุนได้รอบแหละ ตรง ข้อศอกพับขึ้นได้อย่างเดียว พับงัดหลังไม่ได้ อ่ะ จุดขยับน่าจะประมาณนี้สำหรับตัวแขน ส่วนตัวลำตัวหมุนได้รอบครับ เพราะว่าตัวลำตัว ไม่มีอะไรก็เสียบลงไปเฉยๆเลย ส่วนตัวขา ตัวขาเตะมาหน้าได้เท่านี้ สุดสุดตัว ข้างหลังเตะได้ประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็เข่า เข่างอไปข้างหลังได้อ่าเท่านี้เลย นะ ถ้าสมมุติว่าเราจะใส่มือเข้าไปอ่า เราก็แค่เอานี้มาที่ผมบอกไปว่ามันเป็นชิ้นส่วนของมัน ก็มาเสียบเข้าไป แล้วก็ใส่มือเข้าไปให้มันถูกด้าน อ่ามันก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นมือกำๆไม่มีอะไรหมุนไปหมุนมาแค่นี้ แต่ว่าผม ไม่ชอบแบบนี้เท่าไหร่ผมเลยจะใส่เป็นตัวหอกไป ซึ่งตัวหอกเขาไม่ได้ทำมาให้เป็นแบบใช้มือถืออ่ะ โดยปกติตัว DUKEMON ในเรื่องอ่ะมันก็ไม่ได้ถือหอกแบบ ถือเป็นหอกด้ามถือด้ามหอกอยู่แล้วอ่ะมันคือเอาหอกเสียบกับหอกมันติดอยู่กับมืออยู่แล้วครับ มันก็เลยจะเป็นรูปแบบประมาณนี้ก็คือถอดมือออกแล้วก็เอาหอกมาเสียบเลยอ่าได้ประมาณนี้ ก็อีกฝั่งก็เหมือนกันตัวโล่ก็เช่นกันนะครับตัวโล่ก็ ก็แค่เสียบเข้าไปเลยเหมือนกันอ่ะ เท่านี้ เรียบร้อย สำหรับตัว DUKEMON แต่ข้างหลังเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาทำไว้สามรูเขาอาจจะ อยากให้ติดแบบว่าเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้มั้งแต่ว่าผม ว่ามันแปลกๆนิดนึงแหละ <laughs> สำหรับผมนะ ก็ติดไว้แบบนี้แล้วกัน พอมันมีไอ้นี่พอมันมีอ่าตัวโล่มาค้ำข้างหน้าตัวการทรงตัวของมันก็จะง่ายขึ้น โอเคครับสำหรับตัว DUKEMON ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาพูดถึงข้อดีของตัวนี้ก่อนนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือเฉดสีทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคตรงใจกับผมอยู่สำหรับสีทองกับแพ็คใสนะครับแต่ว่าตรงส่วนแพ็คสีเงินนะผมรู้สึกว่าอยากให้มันเงากว่านี้นิดนึงเออให้มันเข้มแล้วก็เงากว่านี้นิดนึงมันจะโอเคกว่านี้มากเลยสำหรับในส่วนข้อดีต่อมาก็คือพอมัน redesign มาครับผมค่อนข้างชอบสำหรับตัว Amplify ตัวนี้นะครับ พอ redesign มาแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ มีลูกลงลูกเล่นตรงโล่ตรงหอกมาเพิ่มอ่าคราวนี้มาสู่ข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของตัวนี้อันดับแรกเลยก็คือราคามันแพงมันจะแพงกว่าตัว Amplify ปกติครับส่วนอ่าเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วในข้อดีแต่ว่าส่วนสีเงินนะครับผมรู้สึกว่าอยากให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงแหละ ก็คืออยากให้มันเงาเงากว่านี้หน่อยก็มันมันอาจจะสวยกว่านี้อ่าสวยเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ได้แล้วก็ตัวผ้าคลุมที่มันเป็นพลาสติกอ่ะอ่าถึงว่ามันจะเป็นอันที่สวยก็เถอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเขาลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงกับตรงนี้มันน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ อ่ามันมันมันน่าจะสวยกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยสำหรับการต่อตัวนี้ก็ต่อได้สำหรับตัวหุ่นนะครับต่อได้ปกติไม่ยากแต่ว่าตัวโล่ต้องวางล็อกให้มันดีๆมันก็จะปกติเออมันก็จะแบบว่าต่อต่อไม่ได้ยากแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณวางล็อกผิดอ่ะคราวนี้วุ่นวายเลยเพราะว่าคุณต้องค่อยๆมาแกะงี้แงะเช็คว่ามันต้องวางล็อกยังไงใหม่อีกทีอ่าแต่ว่าส่วนที่ยากที่สุดก็คือผ้าคลุมพอมันเป็นพลาสติกอ่ะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปอะครับผมแนะนำว่า อ่าใช้วิธีของผมก็ได้ก็คือพับตัวพับตัวพลาสติกของมันอ่ะอ่ามันจะมีร่องของมันอยู่ก็คือพับกรีดเลยแล้วก็ ค่อยๆมาวางแปะเอา มันจะเข้าล็อกได้ง่ายกว่าเออมันจะอยู่มากกว่า โอเคสำหรับตัว DUKEMON ข้อดีข้อเสียแน่ประมาณนี้โดยสรุปแล้วสำหรับผมก็ ความคุ้มค่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น ก็แล้วแต่ความชอบของคนครับ เพราะว่าบางคนน่ะซื้อมาแล้วถ้าสมมติว่าคนทำสีเองอ่ะผมว่า ถ้าคนทำสีเองอยู่แล้วอ่ะผมเข้าใจว่าน่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย อืม แต่ว่าผม ไม่ได้มีทักษะการทำสีอะไรขนาดนั้นด้วย แล้วก็ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีพื้นที่ในการทำไม่ได้มีอุปกรณ์ทำอะไรขนาดนั้น ก็ซื้อเป็นตัว Amplify ที่จ่ายตังค์เพิ่มอ่าเป็นตัว Special Coating อ่าที่จ่ายตังค์เพิ่มไป เพื่อให้ได้สีทองแบบนี้มาผมก็ โอเค แล้วก็ผมชอบดีไซน์ character ตัวนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยไม่ติดปัญหาอะไรเท่าไหร่สำหรับผมอ่ะดูคุ้มค่าแต่ว่าถ้ามองในมุมมองของทั่วไปผมมองว่าอาจจะยังไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่สำหรับใครที่อยากรู้ว่าสีธรรมดาเป็นแบบไหน อาจจะลองเปิดดูในเน็ตดูก็ได้ครับ มันน่าจะมีทำตัวอ่า Amplify ตัวสีธรรมดา โชว์ไว้อยู่เต็มไปหมดเลย ก็ลองดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับว่า เทียบกันดูว่าถ้าเป็นตัวสีธรรมดากับตัวเนี้ยชอบตัวไหนมากกว่ากันครับสำหรับตัว Dukemon อันนี้ก็น่าจะจบกันไว้เท่านี้ครับ ก็ถ้าสมมุติผมพูดผิดอะไรประการใดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย แล้วก็วันนี้ก็จากกันไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ